ฆ่ามัน
เฮ้ย เอาไง
โอ้โหขากูไม่ดีว่ะ ต้องหลังชนกัน
เราเพื่อนตายอยู่แล้ว
กูไม่ทิ้งมึงอยู่แล้ว
มีกูอยู่ทั้งคน
เอาดิ
อย่าหวังเลย
อย่าทิ้งกูนะ
ว่าจะได้ชีวิตกูกับเพื่อนกูเนี่ย
มึงต้องรักกูนะ
ใครอยากตายอ่ะเอาแล้ว
เออ
เรียงหน้าเข้ามา
อย่าทิ้งกูนะ
เอาเลย ไอ้เหลิม ไอ้เหลิม ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาไป อย่าปล่อยมันรอดเลย
จะเสียเพื่อนใช่ไหม
ไอ้เหลิม
ไอ้เหลิมไปไหน ลงไป
เป็นคนต่างประเทศ
เป็นคนไหนอะ
ต่างประเทศต่างประเทศ
ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย
หงสา
มันจะถีบไปนู่นเลย
หงสา
เดี๋ยวโดนจะได้มึงเนี่ย
เดี๋ยวพวกก็ตบไปหรอก
เราเล่นเราเล่นหยอกหยอก
หยอกทุกที่มึงอะหยอก
นี่
เนี่ยหยอกเหมือนที่แม่ค้า
แล้วพาพวกกูออกลำบากด้วย
เนี่ยหยอกหยอกทุกงานเหมือนอีก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยวอะหยอดซะท้องไปหมด
พวกเราเบาๆหน่อยเมียกูดูไลฟ์สดอยู่ พวกเราเบาๆขอบใจ
ขอบใจมากขอบใจ
ไม่บาดเจ็บก็ดีแล้วแล้วไปเจอโจรปล้นได้ยังไงนี่กลับถึงบ้านหรือยังเนี่ย
ยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเลยแต่เราถึงบ้านแล้วเพื่อนแล้วไปรู้ความจริงมา
เออ อ่ะ
นี่เรามีเรื่องจะบอกกับเพื่อนเราศรีสุชาติไม่ใช่คนธรรมดา
นะ
เราเป็นเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย ตกอกตกใจหมด
ทีคายุโกโหโตมหาราชา
เฮ้ย ไม่ใช่พระ
กระหม่อมฉันมีตาหามีแววไม่
ทำไมอ่ะ
นี่สามารถอย่างรู้ได้ว่าฟาบาทไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาพุทธเจ้าค่ะ
เราเป็นเจ้าแต่ไม่เป็นไรไม่ถือ ลุกขึ้นยืน
อย่าโดนตัวกระหม่อม
ไม่เป็นไร
เป็นเจ้านะ
เป็นเจ้า
ใช่
เราก็มีความจริงจะบอกเหมือนกัน เราก็เป็นเจ้าเหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้ยระแวงหมดกูเนี่ย
เสสังมัคลายาจามิ
จะมาลาอะไรล่ะ
กระหม่อมฉันไม่สามารถที่จะอย่างรู้ได้ว่าฝ่าบาทเป็นเจ้า ในเมื่อทุกคนมีความจริงพูดกันแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดเผยตัวจริง
อืม
แท้ที่จริงแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราก็เป็นเจ้า
เฮ้ย
เอ้ย สวยบังคม
เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เจ้าปอกเด้ง เราจะต้องไปช่วยเมียเราหงสา
เดี๋ยวมึงเนี่ยที่โดนถีบจะได้
แล้ว
เราเล่นฟาบาท
ไปไงมาไงจะไปไหนเนี่ย
ไอ้เรื่องความหลังเนี่ยเล่าให้ฟังแต่วันนี้มีจุดประสงค์ต้องการตัดหัวสุรศรีมันฆ่าพ่อเรา
ต้องการตัดหัวสุรศรี
แต่เราก็มีกองทัพที่จะไปสู้กับมัน
เอาไงดี
ไปกับฉันฉันจะพาเพื่อนไปตัดหัวมันเอง
ได้เหรอ
ช่วยได้ขนาดตัวเองยังเดินยังไม่รอดเลย
แข็งแกร่งนะเนี่ย
แน่ใจนะ
แน่ใจ
งั้นพาไปบ้านก่อน
ไป
เราไปเลย
ไป
ตามมาวะ
รีบเดิน
เนี่ยมีแต่คนพิการเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ รีบเดิน
หัวใจ
บอกแล้วว่าให้ยื้อให้ยื้อ
ศิราจะเป็นไปอย่างไร